ภาษาเกาหลีคำว่าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ถ้าเราต้องการถามเขานะคะว่าทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะคำว่ากี่โมงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงก็คือคำว่า 몇 시부터 몇 시까지 몇 시부터 몇 시까지 ตรงนี้จะแปลว่าตั้งแต่ 부터แปลว่าตั้งแต่นะคะ 몇 시부터แปลว่าตั้งแต่กี่โมง 몇 시까지ถึงกี่โมง 까지ก็แปลว่าถึงนะคะ จะแปลว่าตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง แล้วทีนี้ข้างหลังเราจะถามว่าอะไรล่ะ ถ้าเราจะถามว่าเรื่องงานใช่ไหมคะถามว่าทำงานก็จะเป็น 몇 시부터 몇 시까지 일해요 몇 시부터 몇 시까지 일해요 เป็นการถามนะคะ 요เสียงสูงก็จะแปลว่า 일해요 เป็นการถามใช่ไหมก็จะถามว่าทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ 몇 시부터 몇 시까지 일해요 ทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ หรือจะถามว่า 몇 시부터 몇 시까지 해요 몇 시부터 몇 시까지 해요 ตรงนี้จะแปลว่าทำ 해요 แปลว่าทำนะคะทำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ แล้วถ้าจะถามว่าเปิดทำการถามเรื่องร้านอาหารหรือว่าตามที่สถานบริการต่างๆนะคะ เราจะถามเขาว่าเปิดทำการเปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ ก็จะถามว่า 몇 시부터 몇 시까지 영업해요? 몇 시부터 몇 시까지 영업해요? 영업해요 ตัวนี้นะคะก็คือเปิดทำการเปิดให้บริการนั่นเองนะคะ จะเป็นร้านอาหาร หรือว่าร้านอะไรล่ะร้านตัดผมร้านเสริมสวยร้านอะไรก็ได้ที่ให้เป็นการบริการนะคะ ก็영업หรือจะเป็นห้างเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็영업เหมือนกัน ถ้าเราจะไปถามเขาสมมติเราไปถามร้านอาหารก็ได้จะถามว่าร้านอาหารตรงเนี้ยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงก็ใช้คำนี้ได้นะคะ 몇 시부터 몇 시까지 영업해요 ก็ได้นะคะ จะแปลว่าเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ หรือจะเอาไปถามเรื่องการถามรถบัสหรือรถเมล์ก็ได้นะคะ เราจะถามว่ารถบัสหรือรถเมล์เนี่ยมีตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะก็버스 버스เนี่ยแปลได้สองอย่างเลยนะคะ เราพูดถึงรถบัสก็ได้รถเมล์ก็ได้นะคะ ก็จะบอกว่า 버스가 몇 시부터 몇 시까지 있어요?
버스가 몇 시부터 몇 시까지 있어요? อ่ะ 버스 ก็คือรถเมล์นะคะ 몇 시부터 ตั้งแต่กี่โมง 몇 시까지 ถึงกี่โมง 있어요 ก็แปลว่ามีก็จะแปลว่ารถบัสอะมีตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ 버스가 몇 시부터 몇 시까지 있어요? อ่ะก็เอาไปถามได้เลยนะคะ จะแปลว่ารถบัสอะมีตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ หรือจะถามว่าเรื่องเรียนว่ามีเรียนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ก็จะถามว่า 몇 시부터 몇 시까지 수업해요? 수업해요 ตัวนี้เป็นการถามใช่ไหมล่ะ ก็แปลว่าเรียนนะคะ 수업해요 แปลว่าเรียนนะคะ ก็จะแปลว่า เรียนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ 몇 시부터 몇 시까지 수업해요? เรียนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ ค่ะในการถามเรื่องเวลานะคะว่ากี่โมงถึงกี่โมงก็คือให้ใช้ 부터 กับ 까지 ก็จะเป็น 몇 시 몇 시 ก็คือแปลว่ากี่โมง แล้วก็부터 ก็คือตั้งแต่ ส่วน 까지 ก็คือถึงใช้คำนี้ได้เลยนะคะ 몇 시 ก็คือเป็นการถามเรื่องเวลาอยู่แล้ว 시 แปลว่าโมงนะคะ 몇 시 กี่โมง 몇 시부터 몇 시까지 ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ใช้คำนี้ได้เลยนะคะ